สวัสดีจ้า มา ฝากช่องเลยเด้อ เข้ามาทีแรกข้อยก็ต้องฝากช่องข้อยละเนาะจะให้ คนรู้จักเนาะจ้า เอาเมื่อวานก็ได้ตามอยู่ได้12ซับเมื่อวานนี่เป็นวันที่ว่าเวียนเทียน ข้อยไลฟ์สดสวดมนต์ แล้วก็มีคนชมก็ขอบคุณหลายๆจ้าเพิ่นว่าโอ้ยเสียงกังวานดีว่าซั่นเสียงก้องกังวานมากพลังเสียงอ่ะก็ขอขอบคุณค่ะแล้วก็ เมื่อวานนี่ ด้วยว่าฝนตกแห้งคักอยู่วัดน่ะที่นี่บันทึกคลิปอ่ะ ลืมกดว่าบันทึกไลฟ์สดของเมื่อวานที่วันผ่านคนหลายๆนี่ก็เลยหายไปมีเวียนเทียนพร้อมกับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะใครที่เข้ามาฟังนะกะทุกวันพระเด้อจ้ะถ้าข่อยอยู่ไทยเด้อ ข้อแม้ว่าถ้าข่อยอยู่ไทยคือข่อยก็จะไปสวดมนต์ไลฟ์สวดมนต์กับคนที่พาสวดว่าสวดก็คือข่อยนั่นแหละที่ถือไมค์นั่นแหละหลวงปู่เพิ่นมอบหมายให้เนาะแต่ถ้าอยู่เมืองนอกก็สิมีน้องคนนึงเขาไลฟ์สดมาให้ข่อยก็สิสวดแต่ว่าถ้าเขาพรรษาน่ะข่อยจะสวดมนต์ทุกมื้อเลยอันนี้ก็ มื้อสวดแหน่บ่สวดแหน่แต่ว่าวันพระก็ต้องไปเฮ็ดหน้าที่เจ้าของเพราะว่าหลวงปู่เพิ่นมอบหมายให้ มันมอบหมายให้รับหน้าที่ว่าพานำสวดถือไมค์พานำสวดเนาะก็มาฟังกันเอาเกินมายาวแล้วก็มาฟังกันเอ้ยเมื่อวานมีเวียนเทียนพร้อมเด้ แล้วก็ นี่คลิปที่ข่อยลงไปฟังท้ายคลิปที่ข่อยว่านะเพิ่นน่ะสวดบ่ถูกแต่ว่าข่อยเหลียวหาคนสวดบ่เห็นจักผู้ใดสวดตอนมาที่เดินเวียน <coughs> โทษจ้ะ เอามาฟังคลิปกัน อันนี้ เพิ่นคบของเพิ่นน่ะเป็นคบกับผู้ชายอินเดียแต่ว่าอินเดียที่ว่าอยู่ยุโรป ที่แบบครอบครัวเขาอะไปตั้งรกรากอยู่ยุโรป คนนี้อะจบปริญญาโทได้โปรไฟล์แจ๋วเลยเด้ เป็นทำงานเป็นวิศวกรไอที ก็รู้จักกับน้องเขานี่ เพิ่นก็คุยกันทางอันนี้แหละเพิ่นพ้อกันทางแอปไฟแอปไฟคือแอปหยังหมู่เจ้าไปหาเบิ่งด่ะพวกที่เล่นเว็บเดทเว็บหาคู่เขาจะรู้จักเว็บไฟแอปไฟ คุยกันได้2 เดือนกว่าผู้ชายก็เลยบินมา <coughs> หาน้อง เพิ่นก็พักโรงแรมมาแหละ น้องก็ว่าผู้ชายเนี่ย treat ดีดูแลดี support ไปอะไรผู้ชายจ่ายหมดซึ่งมันก็เป็น คือแบบตอนน้องเว้าน้องก็ปลื้มในข่อยก็ว่าอีหล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ชายใจดีมันก็ ส่วนมากอะ ที่เวลาเขามาเดทอะ 80% ผู้ชายจะเป็นคนจ่าย 80% หมายถึงว่าผู้ชายมา100คนอะ80คนเขาจะจ่ายอยู่แล้วเขาบ่ได้ มาแบบ มาไม่มาสนใจเรื่องนี้แม้ว่าอันเนี้ย ข่อยอยากให้สติน้อง <coughs> โอ้ยข่อยเอาบาดนี้ พอมาแต่ว่าน้องสังเกตว่า เวลาตอนที่ว่าผู้บ่าวอยู่นำเพิ่นเนี่ย ผู้บ่าวนี่ก็จะพ่อแม่โทรหาดีๆโดยเฉพาะแม่ก็สิโทรบ่อยเป็นพิเศษ เดี๋ยวก็ถามนั่นถามนี่ เขาก็มีการว่าให้แม่เขาเห็นอยู่ ว่ามากับน้อง แต่ว่าเขาแนะนำแม่ว่า เขาบ่บอกว่า girlfriend เด้เขาบอกว่า friend เขาใส่คำว่านี่เขาบ่ได้บอกว่าเป็นผู้สาวเป็นนี่บ่ได้บอกว่าเป็นคนที่คบเขาบอกว่าหมู่แม่ก็โอเค เป็นลูกที่แบบว่าติดแม่ต้องโทรซุมื้อเพิ่นก็ถามข่อยอยู่ว่ามันผิดปกติบ่ยายแอข่อยเลยบอกว่าก็บ่เด้ตอนที่ว่าของข่อยน่ะอ้ายของข่อยนี่อ้ายฝรั่งข่อยเลามาน่ะเลาก็โทรหาพ่อแม่ซุมื้อเดะแต่ว่าด้วยว่าพ่อแม่เลาเฒ่าแหมเลาก็จะโทรหาแล้วแม่เลาบ่แข็งแรงข่อยก็ว่าอันนี้คือปกติบางบ้านน่ะ บางคนจะว่ายุโรปอะครอบครัวเขาจะว่าโตไผโตมันบ่แม่นมันก็เป็นบางบ้านเด้แต่ว่าคือจั่งบ้านของข่อยนี่อ้ายของข่อยนี่เลาก็สนิทกับครอบครัวเด้กับเอื้อยกับหยังเพิ่นก็จะโทรหากัน มันก็แล้วแต่ว่าถูกเลี้ยงดูมาแบบใดแหมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิเอามาตรฐานว่ายุโรปเป็นจั่งซั้นจั่งซี้มันบ่ได้มันแต่ละครอบครัวมันคือกันเนาะอันนี้ข่อยก็เลยบอกน้องอ้าวพ่อแม่ก็โทรหา โทรหาตลอดโดยเฉพาะแม่ว่าซั่นเพิ่นก็โทรรายงานกัน ผู้ชายน่ะมาอยู่20มื้อแม่ก็จะโทรมาจั่งซี้ตลอดกะพอจนผู้ชายจะกลับผู้ชายก็ว่าฉันโอเคกับเธอก็คือแบบว่าผ่านแหมกลับไปเนี่ยเขาก็คุยกันตลอดกับน้อง คุยกันจั่งซั้นได้4เดือน ผู้ชายนี่ก็เปย์เด้ส่งมาให้น้อง เดือนละหมื่นกว่าบาทว่าซั่นเพิ่นบ่บอกตัวเลขว่าหมื่นเท่าไหร่ก็คือให้น้องหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท3เดือน4เดือนบัดนี้ผู้ชายจะมาอีก มาอีกแล้วหมู่เจ้าฮู้บ่อีหยังแม่เขาจะมานำกับพ่อว่าจะมาเที่ยวประเทศไทยเพราะว่าเขาบ่รู้จักประเทศไทยแต่ว่าน้องเว้าข่อยว่าหนูอะตอนนั้นหนูคิดว่าสงสัยเขาจะมาเบิ่งหนูนำมาแหละพอฮอดมื้อมาน้องก็ไปรับอยู่สุวรรณภูมิกับไปรับก็ไปส่งเขาอยู่โรงแรมพอส่งอยู่โรงแรมแล้วพ่อแม่ก็ขึ้นห้องผู้ชายก็ลงมาอยู่กับน้อง แต่พ่อแม่เขาเช่าน่ะพ่อแม่เขาเช่าแบบว่าที่เป็นห้องแบบว่า ผู้ชายน่ะตัวผู้ชายน่ะบอกว่าพ่อแม่เขาเช่าน่ะเพิ่นอยู่นำกันแหมเป็นห้องเขาเอิ้นห้องอิหยังข้อยก็บ่เคย <laughs> ข้อยก็นอนแต่ห้องเดียว ที่แบบเป็นห้องซุมสวีทติรึจั่งใดบ่รู้ที่เป็นว่าเป็นสองห้องอยู่นำกัน แสดงว่าพ่อแม่มีเงินเติบเป็นฝรั่งที่ว่าเป็นอินเดียที่อยู่ยุโรปที่ว่ามีเงินหลายเติบมีเงินหลายนั่นแหละอยู่จั่งซั้นแล้วซึ่งโอกาสที่น้องอะจะเข้าไปนอนนำผู้ชายมันบ่มีเพราะว่าน้องอะบอกคือถ้าขึ้นไปอะคือน้องขึ้นไปได้แต่ว่าผู้ชายเขาบอกว่ามันบ่สะดวกเพราะว่าพ่อแม่เขามานำบ่ให้ไปก็คือมาทริปนี้หมู่เจ้าเชื่อบ่บ่ได้มีอิหยังกันเลยบ่ได้มีเลยเด้ ได้แต่จับมือถือแขนควงกัน เพราะว่าไปไสน่ะ จะมีแม่มีพ่อในโมเมนต์นี้ตลอด บ่เคยว่าได้ไปสองคนเด้อ แม้แต่ว่าไปเที่ยวกลางคืน อยากเห็นแสงสีกลางคืน คือพ่อกับแม่ก็ต้องไปนำ บ่มีว่าปล่อยให้ลูกไปสองคน เพิ่นก็ถามอยู่ว่า เพิ่นก็ถามแล้วว่า เพิ่นถาม เพิ่นเว้าว่า เออ ฉันชอบเธอนะ เธอเป็นเพื่อนที่ดีของลูกฉัน พ่อแม่เขาใส่คำนี้เลยเด้ แม่เขาน่ะบอกว่า เธอเป็นเพื่อนที่ดีของลูกฉัน แล้วเพิ่นก็ว่า ปกติลูกฉันน่ะก็เลือกคบแต่คนดีๆ จั่งซี้นะ ว่า แล้วก็บอกว่า ฉันภูมิใจในตัวลูกชายฉันมาก เออ ข้อยเลยถามน้องอยู่ว่า แฟนน้องอะ พ่อแม่มีลูกจักคน พ่อแม่มีลูกสองคน เป็นลูกชายกับลูกสาว เออ คนเนี่ยเป็นคนน้อย ลูกสาวเป็นคนใหญ่ แล้วคนลูกสาวน่ะ ถามว่าเพิ่นแต่งงานแล้วไป ลูกสาวก็ทันได้แต่งงานเด้ เออ ลูกชายก็ทันได้แต่งงาน เพิ่นก็เลยว่า แต่ว่าไปทุกอย่างกับพ่อแม่เขาก็จ่ายหมดแล้ว กินหรูอยู่แพง แต่ว่าไปเที่ยวน่ะแม้แต่ว่าลงไปเที่ยวทะเลนำกันทางใต้ เพิ่นก็จองแยก คือน้องบ่มีสิทธิ์ว่าจะนอนกับลูกเพิ่นเลย บ่มีอิหยังกันเลย ยังว่าทริปนี้นี่ ความบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่ยังอยู่คือเก่า <laughs> หมายถึงบริสุทธิ์ทริปนี้เด้ ถือว่าบ่ได้มีอิหยังกันนั่นแหละ น้องก็เลยมาเว้าว่า แต่ว่าผู้ชายดี ผู้ชายก็บอกว่า อดทนเด้อ แบบว่าฉันฮักเธอ ฉันได้รักเธอมาก น้องก็เลยเอามาถามว่า ยาย มันเป็นตาไปต่อ มันเป็นตาถ่าบ่ แต่ว่าคันถามว่าหนูมักเขาบ่ มัก เขาก็มักหนู เพิ่นเลยเว้าจั่งซี้ แต่ก็ ถ้าส่วนข้อย ข้อยก็บอกน้องอยู่ว่า มันบ่น่าจะไปต่อดอก เพราะว่าความเป็นอินเดีย เพราะว่าหลายคนที่ว่าอินเดียก็คืออินเดีย เขาต้องแบบว่าเขามีชั้นวรรณะ แล้วซึ่งเขาอะ จั่งใดเขาก็เอาครอบครัวเขาแหม เขาบ่เอาคนอื่น มันยาก <coughs> โทษจ้ะ มันก็จะมีอยู่ที่ว่าเขาเอาเมีย แต่มันน้อย เปอร์เซ็นต์น่ะมันน้อย ส่วนมากเขาจะเชื่อพ่อแม่ แล้วแฮ่งอันเนี้ย ข้อยบอกเลยว่า น้อง โตเบิ่งพฤติกรรมเด้อ พ่อแม่เขาแต่งมาให้อยู่จั่งใด ให้นอนจั่งใด เขาก็อยู่ แสดงว่าเขาอะเชื่อแม่เขาหลาย เขาน่ะเอาพ่อแม่เขาเป็นใหญ่ เอาครอบครัวเขาเป็นใหญ่ แล้วโตไปอยู่อะ โตสิอยู่ได้บ่จั่งซั้น สำหรับข้อยอะ ข้อยก็ ถ้าเป็นข้อย ข้อยก็คือบ่สนับสนุน ข้อยบ่เชียร์ หรือว่าหมู่เจ้าคิดเห็นจั่งใด อดทนไป เขาฮักเฮา เขาอาจจะนี่ จั่งใด เอา บอกไอเดียน้องแหน่ แต่สำหรับข้อย ข้อยฟันธง ข้อยบ่เชียร์ ถ้าเป็นอินเดีย ข้อยว่าปัดตกไปเลย ไปเอาคนอื่นซะ เนาะ เอา คอมเมนต์ให้น้องแหน่จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า